สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนค่ะนี่ค่ะ วันนี้มา ทะเลนะคะ จะมาหาเก็บคะน้าทะเล แต่ว่าน่าจะไม่เอาที่มันบานดอก <laughs> ที่มันอยู่มัน เป็นก้านเป็นยอดนะคะ วันนี้นาจะมาหาขุดเอาที่มันเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ ที่หน่อนางดินมันนะคะนี่ค่ะ มานะก็เริ่มขุดนะคะ นี่ เดี๋ยวต้องขออนุญาตขุดก่อนเด้อค่ะ มันจะมีกี่หน่อกี่นี่เนอกจ้ะนี่ มันลึกนะคะเพื่อนๆคะต้อง ขุดก่อนนะคะ มันถึงจะได้เนาะ เดี๋ยวนะคะ ลมก็แรงหน่อยเด้อจ้าวันนี้ค่ะ แดดดีค่ะเพื่อนๆคะแต่ว่าลมแรงค่ะ มันมีหลายหน่อนะคะ แต่ว่า น่าจะได้ที่มันเป็นขาวๆค่ะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตขุดแป๊บเด้อจ้ะเดี๋ยวมาตัดให้ดูจ้ะนี่ งามอยู่นะคะ มีกี่หน่อนะคะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหน่อนะคะ นี่ งามค่ะแป๊บนะคะ นี่ค่ะในส่วนค่ะ ลึกลึกอยู่นะคะเพื่อนค่ะนี่ นี่ค่ะ หน่อขาวๆงามๆเลย นี่ค่ะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ นี่ แค่นี้ไม่เอานะคะ เอาไว้ เอาอันนี้ค่ะ โอ้ดินก็ไหลมาถมค่ะนี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็ถมไว้นะคะ เขาจะได้แตกใหม่ แต่ไม่ถมเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไม่ไหว เนี่ยค่ะกอนี้ก็มีนะคะ แต่ว่ามันไม่มีหน่อค่ะ มันมีแต่ หัวใหญ่ๆเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้ละ3หน่อ ไปค่ะ นี่วันนี้เอาตะกร้าใบนี้มาเด้อจ้ะ <laughs> ไปค่ะ มาค่ะ ตัดค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้นะคุยมันหักไปอัน โอ้ยลมก็แรงขอโทษขออภัยด้วยจ้าเพื่อนๆค่ะ อู้หักแล้วนี่ มันกรอบอะค่ะเพื่อนค่ะนี่ โอ้โห นี่ค่ะโอ้ นี่ค่ะ เอา นี่ค่ะ โห งามบ่ค่ะเพื่อนคะดู เดี๋ยวย้ายกล้องแป๊บ บังลมด้วยค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ย งามขนาดนี้ค่ะ นี่ค่ะ วาดขาวจุละเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างงาม นี่ โห นาวตะกร้าตั้งไว้ตรงนู้นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ได้กี่หน่อเข้าไป1 2 3 4 5 6 7หน่อค่ะ งามมากเลย ไปค่ะ ไปดูกออื่นอีกสักกอสองกอเนาะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดินมามันมีแต่สีม่วงนะคะเพื่อนๆ แล้วมันก็ เขาเรียกอะไรคะ มันเป็นยอดแล้วอะค่ะ น่าจะเอาที่มันเป็นในดินนะคะ นี่มาเจอนี่สองต่อนะคะ ถ้าเราตัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักเดือน เขาจะแตกขึ้นมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ แบบนี้อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สองหน่อแล้วเราก็จะเปิดไว้นะ เดี๋ยวมัน เขาจะได้เกิดอีกนะคะ เปิดไว้ เดี๋ยวเขาจะมาแตกเป็นนี่เลยด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หมดเลยนั่น ถูกการหักเลย ก้อนหินหล่นลงมา ใส่ใบมันหักเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะที่อยากได้ อยากเจอ โอ้ต้นนี้ลึกค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะดู งามๆนี่ค่ะ งามจริงๆค่ะเพื่อนๆดู มาเก็บแต่ตะกร้า ถ้าเดินไปถ้าเจอก็จะเอานะคะ ถ้าไม่เจอก็จะกลับแล้วนะคะ นี่พอเลยค่ะ โอ้ยยุ่มบ่หมดค่ะ ดู สีเขียว อมลุ่มเลย งามค่ะนั่น นี่ค่ะเพื่อนๆ เดินมามันมีแต่สีม่วงนะคะเพื่อนๆแล้วมันก็ เขาเรียกอะไรคะ มันเป็นยอดแล้วอะค่ะน่าจะเอาที่มันเป็นในดินนะคะ นี่มาเจอนี่สองต่อนะคะ ถ้าเราตัดแบบนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักเดือน เขาจะแตกขึ้นมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ แบบนี้อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สองหน่อแล้วเราก็จะเปิดไว้นะเดี๋ยวมัน เขาจะได้เกิดอีกนะคะ เปิดไว้ เดี๋ยวเขาจะมาแตกเป็นนี่เลยด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าขุดไว้เป็นหลุมแบบนี้ปีหน้ามันจะได้เกิดแล้วเขาก็จะไม่ได้เหยียบนะคะ ปาดมันลึกค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเขาก็จะแตกมาอีกนะ เดี๋ยวถ้ามันแตกมาอีกเดี๋ยวน่าจะมาส่งนะคะให้เพื่อนๆดูว่า เขาจะแตกมาขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวนาขออนุญาตขุดแป๊บด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้างล่างเป็นหญ้าไงคะ เดี๋ยวนาลองตัดนะคะเพื่อนๆค่ะ งามจังเลยค่ะเพื่อน ตัดเอาด้วยเหนียวเนาะ นี่ค่ะเพื่อนโอ้ย ตายตายขาวตัวหลบเลย ระวังไว้นี่ก่อนเด้อค่ะ โอ้ย อันนี้ยาว ยาวเฟ้ยเลยค่ะ สองหน่อโอ้โอ้หล่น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  นี่ค่ะ ก็จะเลอะหน่อยเด้อค่ะ อันเล็กๆนะไม่เอานะ เพราะว่า โอ้ย ต้องขุดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ จะพยายามตัดเอา เนี่ยละหน่อในดินอย่างนี้แหละค่ะอร่อยแซ่บ นะคะ ดูค่ะมันไหลขึ้นมาถมหมดเลยอ่ะ มันจะขึ้นยังไงล่ะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆพอละอันนี้เอาไว้เนาะ มันลึกค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆผลงาน <laughs> นี่เลยค่ะเพื่อนที่นาอยากกินอยากได้นะคะปีนี้ไม่ค่อยได้ขุดเลยอ่ะมันได้แต่กอที่แบบนี่อ่ะ หลายหน่อยค่ะนี่กำนึง เห็นบ้างค่ะนี่ค่ะเพื่อนค่ะ ลมก็แรง นี่ค่ะ เอ้ย เดี๋ยวไปล้างให้สะอาดเด้อค่ะนี่ งาม ขาวจุลุกเลยล่ะค่ะเพื่อนค่ะงามมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดยอด นี่ค่ะ เห็นปะคะมันก็กระลำปีขาวเลย ขุดแล้วนะคะนี่ แต่ยังไม่ถึงตอเขานะคะ น่าจะเอาก้อนนี้อีกก้อนนึงนะก็พอแล้วค่ะ เพราะว่า โหมันอยู่กลางทางเลยค่ะมันโผล่ โหต้นยังกะ นี่เลยค่ะเพื่อนค่ะดู นี่ แล้วนาก็จะพยายามตัดไม่ให้มันนี่เด้อจ้ะ ให้หน่อมันเหลือไว้บ้างเผื่อ เข้าตา ไอ้นี่จะไม่เหยียบมันนะคะ ถ้าเหยียบก็เซ็ตอะค่ะไม่เหลือ นะคะ สองหน่อเบลอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนาก็ไม่รู้จะเอาแบบไหนยังไง มันสวยมากเลยอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอา ก้อนนี้ต้น นี้เอาไว้ แล้วนาก็จะไม่ปิดมันนะคะเพราะว่าเดี๋ยว เผื่อเข้ามาเขาก็จะได้เห็นเนาะ โอ้ยอันนี้ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มันแน่นหิน โอ้ยอันนี้หามหักละ เอาละเสียดายมัน บังกล้องไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ป๊าดเพื่อนๆดู สามหน่ออันนี้นาก็จะเปิดไว้อย่างนี้นะคะเขาก็จะได้แตกขึ้นมาสะดวกสะดวกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นะต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วเด้อจ้ะ พอแล้วค่ะ